ได้ฤกษ์ดียามดีจะมาคุมบ่อให้เสร็จย้อนกลับไปเมื่อช่วงสงกรานต์นะคะทุกคนสงกรานต์ช่วงนั้นเราขุดบ่อ ขุดหยุดหยุดขุดขุดแล้วก็หยุดไปเที่ยวสงกรานต์แล้วก็กลับมาขุดใหม่ แล้วช่วงหนึ่งก็ พอมาขุดรอบใหม่นี้ เริ่มนึกได้ว่า มันเจอหินเยอะก็เลยไปซื้อกระสอบมาเป็นกระสอบที่คลุมวัชพืชนะนะคะทีนี้เขามีขายกระสอบมันมีสองขนาดให้เลือกก็คือ ความยาวห้าสิบ กับร้อยความยาว ห้าสิบเมตรกับร้อยเมตรแต่ความกว้างอ่ะสามเมตรลงตัวพอดีนะ คือเอามาทดลองเอามาลงเอามาพอเอามาคุมปุ๊บนะมันก็จะเหลือกระสอบเพราะว่าบ่อของเรามันแค่ยี่สิบเจ็ดเมตรมันก็เหลือกระสอบเหลืออยู่นิดเดียวนะคะทุกคนเราซื้อมาห้า ห้าสิบเมตรมันก็ไม่เป็นไรไอ้ที่เหลือเราก็ตัดเก็บไว้ได้แต่ทีนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า มันก็คือประสบการณ์นะคะทุกคนเมื่อมันลงตัวตรงนั้นได้เราก็คิดว่าเวลาเราไปซื้อผ้ายางใช่ไหมคะทุกคนว่าเราจะต้องซื้อเอาละผ้ายางก็สามเมตรเหมือนกันแต่พอไปที่ร้านสามเมตรมันไม่มีมันมีสี่เมตรมันได้มาสี่เมตร เมื่อมันได้มาสี่เมตรเหมือนกับว่าผ้ายางมันเยอะค่ะทุกคนเราก็เลยจำเป็นต้องเอามาแต่ว่าพอเอามาคุมแล้วมันไม่สวยเนาะมันไม่สวยเหมือนกระสอบตั้งแต่รอบแรกรอบแรกเราเอากระสอบคุมเพราะคุม ก้อนหินไม่อยากให้มันมาทิ่มแทงผ้ายางแต่พอว่า ตอนหลังไปซื้อผ้ายางมากลายเป็นว่าผ้ายางมันไม่มีขนาดที่เราต้องการก็คือสามเมตรแต่มันได้มาสี่เมตรมันก็เลยดูพลุงพลังและเหลือเยอะ มันดูไม่สวยพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อของนะคะทุกคนต้องวัดให้ดีเลยให้เอาขนาดที่เราคิดว่ามันแม่นยำแต่ความยาวให้มันเหลือไว้สมมติว่าเราของเรามันมี ยี่สิบเจ็ดเมตรเนาะเราวัดไปเราต้องซื้อ อ่าสามสิบเมตรเผื่อนะคะทุกคนเผื่อถ้าตัดมันก็ตัดไม่เยอะแต่ไอ้ตรงนี้อ่ะถ้าสมมติของเรามันสามเมตรเลยมันก็จะได้ พอดีถ้าเราซื้อสามสิบเมตรอ่ะมันก็ไม่เยอะหรอกความให้มันเหลือไว้ดีกว่าขาดแต่นะคะทุกคนแต่ว่าไอ้ที่ความกว้างนี่แหละ มันเยอะเลยมัน เหลือไปหนึ่งเมตรใช่ไหมเราต้องการสามเมตรแต่มันได้ไปสี่เมตรมันก็ ดูแบบ มันหย่อนลงไปอ่ะมัน มันลอยพยางมันลอยมันดูไม่สมมติกันมันไม่สวยอันนี้ก็ จากประสบการณ์จริงๆ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่พร้อมเนาะก็คือเราไม่ได้เตรียมพร้อมไอ้ปัก เสาไอ้ที่จะเอามาแทงให้มันยึดกับดินน่ะเขาเรียกว่าตะปูของ ตะปูที่มันจะเอามาตอกกับผ้ายางอะนะคะทุกคน เราสั่งมามันไม่พอมันไม่พร้อมเนาะเมื่อมันไม่พร้อมทีนี้การปูมันก็รู้สึกว่ามันขาดนู่นขาดนี่เพราะนั้นต้องเตรียมให้พร้อมนะคะทุกคนเตรียมให้พร้อมกะให้มัน กะว่ามันไม่ขาดอ่ะเออยังไงก็กะว่ามันไม่ขาดให้มันเหลือไว้ก่อนจะดีเนาะเหมือนกับซื้อผ้ายางเนี่ยเราก็อยากจะบอกเพื่อนว่า เราจะไม่ต้องต่อคือสมมติว่าของเราเนี่ยมันยี่สิบเจ็ดเมตรเราต้องซื้อสาม สามสิบเมตรเผื่ออย่าให้มันขาดนะคะทุกคน ถ้าต่อผ้ายางเนี่ยมัน มันงานหนักและงานใหญ่มากเลย นะคะยิ่งเราไม่เคยทำเนี่ยมันรู้สึกว่าแค่ปูมันก็ พลุงพลังแล้วเนาะมันดูว่ามันไม่เยอะแต่มันเป็นงานละเอียดนะทุกคนอันนี้ก็จะเล่าประสบการณ์เอาละทีนี้เรื่อง อ่าตะปูมันไม่พอเราก็ คิดได้ไอเดียก็คือจะไปตัดต้นไผ่นะคะไปตัดไผ่เพื่อจะเอามาเสียบแล้วก็เอามาแบบทำเป็นแหลมๆทิ่มผ้ายางลงไปแต่สวยไหมมันไม่มีตัวเกี่ยวตะขอมันมันไม่ได้ดูสวยนะมันก็จะพลุงพลังโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นอยู่นั่นแหละวันนี้เราก็จะไปตัดไม้ไผ่นะคะทุกคนนี่คือความไม่พร้อมของเราอันนี้คือผ้ายางของเราความหนามันสามร้อยไมครอนค่ะทุกคนค่ะสี่เมตรค่ะทุกคนจริงๆเราอยากได้สามร้อยไมครอนกับสี่ สามร้อยไมครอนกับ อ่าสามเมตรนี่แหละสามร้อยไมครอนสามเมตรนี่ลงตัวพอดีเลยแต่มันไม่มีค่ะมันได้แค่ มาอย่างนี้สี่เมตรเนาะสี่เมตรก็ กะว่าคงจะ ปูเสร็จค่อยมาว่ากันอีกทีนะตอนนี้มันไม่ได้ขนาดค่ะทุกคน เออก็มาเล่าให้ฟังเนาะทีนี้เราก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้เตรียมพร้อมก็คือไม้ไผ่ที่จะต้องเอามาเสียบแทนตะปูไปก่อนนะคะทุกคนเนี่ยความที่ว่าเอ่อทุกอย่างที่มันไม่พร้อมคลิปนี้ก็ขอประมาณนี้ก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าการปูบ่อขอบผ้ายางของเราจะเป็นเช่นไรขอบคุณจ้ะ